บ้านมัน
สบายดีพี่น้อง
เร็วมันหล่นมาแล้ว
สำบายดี
สบายดีท่านผู้ชม
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
เอาให้เจ๊มาสบายดีพี่น้อง
ทางเมื่อบ้านไอ้นะ
ยังได้พูนทั้งหมด
เอาเราจะตาไล่ไปเนี่ยพี่น้องก็มันขี่รถสวนกันนะ
บ่
นี่
โทษนี่
พวกกับเมียคนนั้นรีบไปรีบมาอยู่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องตะกี้ว่าสิเมื่อบ้านบัดนี้ย่าแทกเข้าไปเนี่ยไปไปบ้านเมืองคุณน้ำกูวะซะ
พอดี
อ่า
ก็เลยออกมานำกันอีกคือเก่า
เป็นตาไล่เฮานี่ สิ ที่แม่มาเสียรักหวดแหละ
ขี้ฝุ่นนะเจ้าเต็มมาเลยครับเพื่อนเนี่ยเป็นขี่รถกล้าใกล้ๆมากเลย
บอนนอนน่ะจนมันมีอัน บอดี้
อันบอลนอนกูหนาวเรียนรอ
พญาสิเฮือนแคมทางคือเองเฮ้ยเอ
อืม้
ย
เจ้าว่าบอกแค่ทางนี่เจ้าทางเป็นสูงกูได้เที่ยว
เออมึงจะว่าโอเค
ไปทางเส้นน้อยตัวนี้นะ
น้อยว่าคืนสามทุ่มยังวันหยุดแลน
โทษโป้เพราะ
โอ้
ฝุ่นก็บอกขี้ฝุ่นนะน้อง
คือเงียบแท้วะ
เงียบได้ไหน
ไปใช้กันเหมือน
ว่า
ใช้ไม่เถา
กูก็เมื่อบ้านนะฮะกลับมา
ไม่เถาได้ เพื่อน
แม่แล้วก็
แล้วพี่น้องอยู่บ้านโนนสูงกำลังสิเดินทางไปเอาของฝาก ลมผมได้พี่น้องลมต้นธงมาหับเต็มๆเลยถึมๆเลย
เป็นลงตลาด
ต้นธง
เอาย่าเข้าผู้
คือจะเป็นสี่หาตั้นไปเหลือเดือนหนึ่ง
พญานำไปใช้ พญาติ๊ก
ส่ง ถ่าย
บ่อยู่จังหวะ
ก็เป็นผู้ถ่ายดูปะนั่นนะมึง
แล้วพี่น้องบรรยากาศคือลมเป็นลมเลย เราสิเดินทางไปนี่ครับบ้านเบิ้นคูนพี่น้องไปเอารับเครื่องกับเจไซแดกกับบ่าวบอยเพิ่น ทางเลยพี่น้องเอ้ย
แย่งบอลมีน่ะ
ยังยังที่เบามี
แย่งแย่งบอล
มึงอย่าเด้อดาว
มันบูดบึ้งซะมึงได้
บุบ
กำลังเดินทางพี่น้องไปเอาของ
ทั้งรถซิปรถทั้งรถเนี่ย
ตอนแรกว่าเซียน อันว่าเซียนขี่รถจักรไปแบบ
เบิ่งสภาพขี้ฝุ่นติ
มันง่ายพี่น้องเอ้ยกินดินง่าย
ให้มาเห็นอันนี้ยังอันนี้บ่เนี่ยบ่
เอาพวก
เงียบอยู่บ่วันนี้แต่เก่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะคือสิเงียบอยู่เนาะ
เงียบแล้วเนาะ
เงียบแล้ว
เงียบแล้ว
ค่ะ
เสียตั้งหกพันหาสิบเงียบจังได้เหรอ
<laughs> เบอร์ดูหกพันหาโอ้ย
ซื้อมารอบแรกหกพันเออหกพันหาคือการแต่ว่าต่อ
อืม
ถ้าแต่มันรูดไถ เอฟซีให้เด็กหกพัน เอ้า รุดได้เขาเข้าไปยังไงล่ะ
เอ้าเขาจะพีลงป่ามัน
ฮะ
รีจิ
เออ
เฮือนเฮือนเขาอยู่ในไซนี่
กะ
เพื่อนอยู
แคม่ทางวะ
บ่บ่
อืม
เพื่อนในแดงในทางผิด
เดินทางไปพี่น้องเอ้ยขี้ฝุ่นก็เพราะขี้ฝุ่นเด้อลมเห็นบ่ต้องห่วงพี่น้องเอ้ย เต็มที่
ลมห่างบ่แห้งคือเมื่อวานนี่พี่น้อง มันสิมาเป็นบาทเป็นบาท อากาศหนาวกับจังซี่แหละ สงสารแต่คนโสดเท่าไหร่พี่น้อง
หนาวบ่
สดกันนาว
สวัสดีอีกรอบ
เออเข้ามาก่อนดิ
อ้าวขอได้นะบอกเขาจะพอ
ดูไกลๆหนทาง
ไม่เรียนล่ามเขาหาไว้เรียบร้อยบ่
เรียบร้อยแล้ว
อืมชะเด่น
อุ้ย
แคมทางเลยแหละ วันนี้วันเสาร์
อืม เอาลงวันเสาร์
อืม เนี่ยค่ะ
กามาอย่าลืมซื้อน้ำมันให้กูเด้อ ลงไปซื้อน้ำมันให้กูกระตุกทางหลัง
น้ำมันรถจักรนี้
เออ
เขาปั๊มนะ
บางทีก็ซื้ออยู่บ้านกันยอง
ช่วยอยู่ขยองก็ได้
บอกตรงๆว่าฉันก็เสียใจ ที่ต้องทำให้เราทะเลาะกัน
แล้วพี่น้องบ้านเวิร์นคูน
หักกล้องไปก่อนดิ
เอาของฝาก ขี่รถใหญ่มาตะกี้ว่าจะขี่รถจักรมา ระบาวเราว่ากี่ฝุ่นร้ายแล้ววะเลยเอารถใหญ่มา
เจ้าคนนี้ต่อแล้ว เขียนซื้อไว้เลย เขียนซื้อราคามัน
เปิดไปทางใดน่ะ เปิดไปถ่าย
เพิ่นเมื่อบ้านพุ่มเพิ่น
อืม
อืม
อะไรเฮ้ยจะได้ทำไทยทำไทย
เฮ้ ของเจ้า
เอาคือกล่องใหญ่แต่กูละเล็งก็ใส่กล่องหน่อย สี่ร้อยเต็มๆเลย
นั่นของกูเนาะ
อันนี้อียังอันนี้ค่ะ
บออันนี้ของไผ่ ที่เปิดประกาศหานะบอก
สองร้อยบาท
มันเป็นของอีซุยบอนี่ มันมาจากประเทศนอกไหมนี่
เงินเบิดนั่นน่ะ ก็ตัวนี้ได้สั
สามร้อย
เนี่ย เขาก็เจ้าหายก็จะสิทอดค่ะ ไม่ใช่อะไรแหละสี่ร้อยสามร้อย
ได้แล้วฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว
กับสองร้อย
กล่องใหญ่เลย
สามร้อยยังหา
อีซุย
ยังหาร้อยเนาะ
สามร้อยห้าสิบ
โอเคจะขอบใจละลาย เรากำลังกลับของกัน ขี่รถมันมาน้ำกันเนาะ
ต้องเอาสองกล่องหาร้อย มีกล่องหนึ่งกับยาไหม
เอ้า หกร้อย ไปหาหมากซิดมาให้เลย นับเบิ่งดูคนมาหกร้อย
สอง สี่หก
กูว่าแล้วมันต้องเป็นของมันสื่อทัน
ไปหาหมาก
มาจากใครมาเบิ่งเบิ่งกูเบิ่งกัน
ดาว
ฮะ
มีสัญญาณไทยอยู่บ่
จักเด้เบิ่งดู
เติมเงินให้กูหน่อย
เติมบ่เป็นเราบ่เคยใช้จักเทื่อ
ร้อยเติมเงินไทยเห็นไหม ถ้าต้องเปิดสัญญาณติดาว
เปิดแล้วเนาะ
ถ้าต้องเปิดเน็ตบ่
เปิด แต่ว่า เส้นทางอันบ้านเวินคูนพี่น้องเอ้ย
ของทุกเข้ากับเอานะ
แล้วแต่พอบ่รู้เรื่องแล้วนะก่อนนะ แต่แค่บอกไปเอาหายแต่เอาหาย บ่มี
ห้าสิบสองสี่แม่นแล้วเอาอีกประมาณหนึ่งเออ
แม่นบอก
เงินทอนได้มักเหรียญสิบ ทางกลับเมื่อพี่น้องเอ้ย เดินทางกลับเมื่อแล
โขกับคุ้มพี่น้องบุมบั่มบุมบั่ม
้ว เบิ่งแล้วนะสำใดพี่น้องเอ้ยรถนะสั้นสุกสิหลักฮักบ่
ไกลแต่
โศกหนาฮะ
<laughs> ฮักก็
ฉันยอมไปฮักตอนไหนวะ
ยอมพี่น้องเอ้ยขี่ไล่จนสุกฮัก
ฮัก ฮักนะฮักขางบะมีนี่
อืม
เออขางนี้แหละ
จงมาด่าอีเหนามึงเอ้ยจะเป็นมึงนักเนาะวะ
<laughs> ขี่จนรถ รถจักร
จนโศก จนโศกโหลดกูฮัก
รถจักรก็บ่ว่าดอกว่า
ความนักของมัน อืมมันโหลดไง
ทางลัดเขาบันขยองพี่น้องเอ้ยมันสิเปรี้ยวๆเนี่ยมันลัดดงเข้าไป
ถ้ามา
เปรี้ยวเลยพี่น้อง
มาผู้เดียวเนี่ยบอกกล้ามาเลยนะ
มาผู้เดียวนี่
แบบว่าผู้หญิงนี่คันมาผู้เดียวนี่แบบได้ผัวกันมาเลย อืม
<laughs>
ไม่กี่วันก็ท้องบ่
เออ
อืมคันมาผู้เดียวมันแบบ
อืม ผู้ใดรู้สึกว่าอยากเสียตัวแล้วมาโลด
ได้ผัวไปเลยแหละผู้ใดอยากได้ผัวนะมาเส้นทางเส้นนี้เลยพี่น้อง
มันเปรี้ยวแห้งกันเลยพี่น้องเอ้ย ไกลกัน
ได้อยู่คันข่าวเซิงหายนะเขา
เขาบอกขาจะท้อง
อ้าว ยัดเข้าขาสิ
เพื่อนก็เจ้าก็อยู่ แคมป์ป่าก็มีพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศดีแถวนี้
มีรังเดียวไหม
ทางลัดป่าพี่น้องเอ้ย
มันเป็นข้อยบอมันเป็นเหวมาทำนะ
ใส เป็นห้อง
มันต่ำลงต่ำลง กลับไป เกณฑ์ออกกับชาอ้าย ผม
โอ้ยอย่า
นั่นแหละ อยากโดดแต่คุ้ม
โคตร
โศกเปลี่ยนมาใหม่เรียบร้อยคู่หนึ่ง <laughs> คู่
ไปเลยประโทษแต่บะมีบ่ประโทษสักคุม
บ่แล้ว นักข้างหนึ่งเด้
โอ้ยโอ้ยอืม
อืมยังอันนี้สิเป็นคลองน้ำเก่าพี่น้องไอ้คลองน้ำที่เขาเจ้าใช้ทำนาแล้งนั่นแหละนา
ทำหน้าฟังพี่น้องเอ้ย
นาปังแต่ว่าเขาหยุดแล้ว
สมัยตะกี้
หยุดแล้ว
แสดงว่าสมัยตะกี้นี่มันเจริญเนาะสมัยเศรษฐกิจรุ่งเรืองบ่มันคือมีแบบคลองน้ำคลองหยังนะ
สิแม่นตินี่
แสดงว่ารุ่งเรืองกว่าสมัยนี้
สมัยนี้อัน
เอ้าทำไมนี่เขาบ่เห็นหน้าอะไรกันเนาะ
เอา
อืม
บักหอยคือสิหลายว่าน้องนี่
แต่หน้าปีแล้ว
โอ้ยหลายอยู่แล้ว
อืม
อันนี้บ่น้องเขาเห็นหน้าแรกนะหน้านั้นอ๋อมันก็เป็นตะลึกอยู่เลยเนาะ
โอ้ยเลิกแล้วห้องตัวนี้
โอ้จุดขึงต้นไม้
เราเนี่ยน้องก็จะเอาออกไปข้างใน
ปลาก็ทำทีใหญ่กันน้องเนาะนี้นะ
ป้ากาโอ้ยบ่ให้ว่านะ
บ่กล้ากินดอกเนาะย่านซ้ำสิมากินก็ได้
บ่กล้าลงเอามากินนะกู
อืม
กูเบิ่งแต่น้ำ
เขียวปื้อ
เขียวน้ำเขียวก็ดอกพู
โห
มาตึกคนเดียวอย่ามันหลักงาบตายบ่ได้
จะสิแม่นปลาหรือสิหยัง
<laughs> น้ำเขียวอยู่นี่สิเป็นทุ่งนาพี่น้องแต่ก่อนเขาเจ้าก็เฮ็ดนาแล้งแถวนี้แหละพี่น้องนี่ทุ่งแบบนี้แต่ว่าเขาหยุดมาหลายปีแล
ที่ไหนคลองมันก็มาแบ้บใกล้
ว อ่ะเขาเจ้าหยุดมาหลายปีเพพังหมดแล้วคลองก็ได้
จะเอาน้ำคลองขึ้นมา
แล้วก็ไหลมาตามคลองพี่น้อง
ง่วงนอน
ทางบ้านเฮาพี่น้องสินี่แหละโดดคุ้มไปดงๆปานนั้นว่าสิให้รถบ่เพไวโอ้ยพี่น้องเอ้ย
กระดานเท่าครับระวังสุดๆเลยนี่พี่น้อง
ถือว่า
ว่า
น่าแล่นซาวเท่าพี่น้องเอ้ยนะแล่นแค่ซาวเท่านั้นได้ซาวกิโลเมตรเท่านั้นได้คือจะไปแล่นคือเขาเจ้าโอ้ยจักสิว่าจั่งใด
อืม ผมเป็นโด่งๆก็เห็นเป็นอย่างบลดเขานะ
บันดาวฮักหมดแล้ว
อืม
มันแล่นไปไหม
บัดเจ้ารถครับพ่อแบบงอดงอดไปเว้ยสีอันนั้นดีวะเขาบอกไปหาจับหักตอนนั้น
เขาเจ้าบ่ได้เข้าบ้านเลยบ่เนาะนี่อยู่หน้าเลยเด้อ
ลงหากี่ซีซูผู้สถายโหลด
<laughs> โอ้ยนี่ต้นกีซี่พี่น้อง
หาก็ได้อยู่นี่แหละ
ธุรกิจเฮาเด้อกี่ซี
อ๋อ
โอ้ยก็ใหญ่ย้อนกีซี่หั้นแหล้ว
เดี๋ยวไปเป็นคนของมือนี่ก็ยังขี้ซี่
โอ้ย
วันเสาร์วันอาทิตย์มาแล้วไปแล้วเขา
มีเงินซื้อกินย้อนกี่ซี่นี่แหละแบบว่าเขาโรงเรียนตะกี้
ไปซื้อ อืมเขาเฮียนกี่
โลสามพันสี่พัน
ข้าวปุ้นทงละพันกีบนะเฮ้ย
แกะหายหน้ามันลงทงแล้วก็กัดก้นดูด
อืม
แล้วก็เด่น
ก็ได้เงินนี่แหละ ขายคิดซี่นี่แหละ
ไปเบิดมื้อได้มื้อละสามสี่โล
อาจสูงสุดแล้วกูได้สามสี่โลนะ
<laughs>
สามสี่โลก็โลละสิบบาท เดี๋ยวนี้เนาะโลละสามพันกีบ โลละสิบบาท
ได้อยู่ได้กินย้อนแต่ก่อนมันที่มีจ้าพี่น้องเอ้ยหาขี้ซี่แบกไม้สาวเข้าป่าพู้นแหละ
ขึ้นต้นคิซี่จนเอิกเหลินไปละเอิกบาทเออ
ไปกับไปกับอีแม่ฮะนะจุดคำนี่เด้อมาหาขี้ซี่
อืม แม่มึงเงินกระขากแล้วหาแต่กี่ซี่
อีแม่แห่งโอ้ยธุรกิจอันเก่าเพิ่นหาขี้ซี่นะ
อ่า มีปีสองปีนี่แหล้วเป็น
เออเพิ่นบ่ได้หา
ปีนะฮะอยู่สาม
รถไถนาพี่น้องเอ้ย
เอา
ยังเคย
มาฮอด
ห้องเฮานี่จับ
มาฮอดเรียบร้อยพี่น้องเดินทางมา ทุกคนพากันเฮ็ดหยังแซวๆอยู่
แล้วถ่ายได้หลาย
เอาเบิ่งเบิ่งกูคนเด้
แถมน่ะบ่ช้างมันกาย มันแพ้มันนี่เดี๋ยวกูจิลบบังก่อน
ไม่อยาก
แถมหยังอะนะ
พ่อกันคิดด่าพี่น้องอยู่ที่พี่เฮงสุขุมสุขไปแล้ว
โอเคพี่น้องเอ้ยไปแล้วเด้อ ฮอดแล้วฮอดแล้ว
บายดีพี่น้องเอาพี่แล้วบ่นี่
เออสิไปแล้ว
เอาบ๊ายบายสิพี่น้อง